ด้วยความที่นักแสดงเป็นนักแสดงคนโปรดของคนไทย อย่างณเดชน์กับใบเฟิร์นพิมชนกอะค่ะด้วยความเคมีของสองคนนี้แสดงคู่กันแล้วมันทำให้เราแบบฟินไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อ อืมอ่ะอันนี้ขอขิงนิดนึงว่าคือมันเป็นอ่าแอนิเมชันสองมิติ
อ๋อ
ตอนแรกเป็นภาพที่วาดขึ้นด้วยมือเนาะรู้สึกว่าพล็อตเรื่องนี้ค่อนข้างดีกว่าดูมีความแบบซับซ้อนมากกว่าเพราะว่ามีการแบบข้ามภพข้ามชาติอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือแบบอ่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาพบกับรายการไฟหนัง
ะ ไฟ หนัง
อ่า วันนี้อยู่กับพี่กรณ์ฟอยนะคะ มาต่อจาก อี พี ที่หนึ่ง แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญคนใหม่อีกสองท่าน อ่ะเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าว่าแต่ละคนชื่ออะไร อ่ะเริ่มจาก
ก็สวัสดีค่ะชื่อออมสินนะคะเรียนอยู่คหกรรมศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวฟ่างนะคะ เรียนจากคหกรรมศาสตร์ค่ะ
อืมมาจากด้วยกันใช่ไหมอันนี้ใช่
ใช่ค่ะ
จาก อี พี ที่แล้วเราพูดถึงค่ายหนัง เอ้ย ค่ายแอนิเมชันกันไปแล้วนะคะ อ่า วันนี้เรามาพูดถึงแนวหนังกันบ้างดีกว่า แต่ก่อนอื่นไปดูกติกากันก่อนเลย
กติกาของเราในการดีเบตมีดังนี้ ข้อแรกผู้เล่นทุกคนมีเวลาหนึ่งนาทีในการพูดถึงค่ายที่ตัวเองได้เลือกมา โดยไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามแทรกหรือขัดจังหวะ ถ้าใครพูดเกินเวลาจะโดนหักคะแนน ข้อที่สอง ช่วงดีเบตแขกรับเชิญทั้งสองท่านมีเวลา เจ็ด นาที สลับกันพูดดีเบตและยิงคำถามเกี่ยวกับค่ายของแต่ละฝ่าย ให้อีกฝ่ายตอบ หากตอบไม่ได้เกิน สิบ วิ หรือตอบนอกเรื่องจะโดนหักคะแนน ข้อที่สาม ไม่แสดงความคิดเห็นที่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือวิจารณ์สิ่งที่นอกเหนือจากตัวภาพยนตร์ของอีกฝ่าย ถ้าเกิดขึ้นจะตัดสินให้แพ้ทันที และข้อสุดท้ายไม่ใช้คำพูดที่รุนแรงหรือไม่สุภาพในการดีเบต หากมีการเริ่มใช้คำพูดที่รุนแรงกันทั้งสองฝ่ายจะยุติการดีเบตทันที
อ่า โดยวันนี้ก็คือแนวหนังแนว romantic comedy แล้วก็ romantic fantasy นั่นเองอ่า
อืม
เราจะมาดูกันว่าสองคนเนี่ยเลือกหนังแนวไหนกันมาบ้าง
ค่ะ
อ่าเริ่มจากนี่ก่อนดีกว่า
เลือกเป็น romantic comedy ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอ้ายคนหล่อลวงค่ะ
อื
อืม
มแล้วฝั่งนี้ค่ะ
แล้วก็อ่าฝั่งนี้นะคะเลือกเป็นอ่าหนัง romantic fantasy เนาะใช
อุ้ยน่าส่นใจอ่ะ
อ่า ชื่อเรื่องว่า Uncharted หรือว่าในชื่อภาษาไทยก็คือมหัศจรรย์รักข้ามภพนั่นเองอ่าใช่ค่ะ
เอ๊ะงั้นเดี๋ยวเรามาให้ทั้งสองคนบอกกันเลยดีกว่าว่าข้อดีของหนังแต่ละเรื่องที่ตัวเองเลือกมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคนละหนึ่งนาทีเริ่มค่ะ
โอเคเริ่มจากนี่ก่อนเนาะโอเค
อ่า
ก็สำหรับหนังที่ได้เลือกมาวันนี้นะรู้สึกว่าข้อดีของหนังเนี่ยก็คือมีความแบบหวานโรแมนติกแบบสุดๆนะคะถ้าได้แบบไปดูนะอ่าแล้วก็มีความแบบมีอุปสรรคนิดนึงที่แบบว่าอาจจะแบบต้องพลัดพรากจากกันต้องไม่ได้เจอกันอะไรอย่างนี้เพราะว่ามีการแบบข้ามภพข้ามชาติอ่าเป็น feel ประมาณนี้ใช่ค่ะแล้วก็มีการแบบบอกเล่าถึง อ่าพัฒนาการของเด็กคนหนึ่งเนาะที่โตขึ้นเรื่อยๆก็มีความคิดแล้วก็นิสัยที่เปลี่ยนไปค่ะใช่ประมาณนี้ก่อนใช่
ส่วนของเรื่องทางนี้นะคะ จะเป็นหนังไทยค่ะ ก็จะเป็นหยิบยกเกี่ยวกับนางเอกที่ชื่อว่าอีนา
อืม
โดนคนหลอกมาทีนี้พระเอกอ่ะชื่อว่าทาวเวอร์จะโทรมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนางเอกค่ะและทีนี้นางเอกก็จับไต๋ได้เพราะว่าเคยเป็นงานเกี่ยวกับแบงก์
อ๋อ มิจฉาชีพ อ๋อ
อ่า
ใช่แล้วทีนี้ก็เลยทำการข้อตกลงกันว่าจะขอให้พระเอกไปช่วยหลอกแฟนเก่าอย่างเพชรที่หลอกเงินนางเอกไปอะค่ะในระหว่างเรื่องนี้ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นระหว่างพระเอกกับนางเอกแล้วก็
อืม อืม
มีจุดตลกหักมุมแล้วก็มีตอนจบที่แบบ ชวนให้เซอร์ไพรส์อะค่ะ แล้วก็มีเผยให้เห็นถึงสังคมไทยเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยค่ะ
อืม
อืมคนไทยน่าจะเข้าใจได้
อ่า
อ่าใช่
ดีอ่างั้นเดี๋ยวเรามาทำการดีเบตกันเลยดีกว่ามาดูที่หัวข้อแรกกันเลยแล้วกันนะแนวไหนสามารถสร้างตัวละครที่น่าจดจำแล้วก็มีการพัฒนาตัวละครเนี่ยได้ดีมากกว่ากันเริ่มเลยค่ะจับเวลาเจ็ดนะเริ่มฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่าให้หนังไทยก่อนเลย
อ่ะโอเค
ส่วนของหนังไทยของเรานะจะเป็นแบบเราว่าเป็นพระเอก
อือหือ
พระเอกจะมีพัฒนาการที่มากที่สุดในเรื่องนี้
อ่า
จากเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหลอกลวงคนอื่นก็เริ่มค่อยๆพัฒนานิดนึงนิดนึงไปเรื่อยๆจนกลายเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่น
อืม
อืม
เห็นแก่ส่วนรวมแล้วก็ตอนจบทีหลังเนี่ยคือพระเอกอ่ะจะเลิกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนอื่นเพื่อมาพัฒนาความสัมพันธ์กับนางเอกค่ะ
อืม
คนไทยก็คือเป็นแบบชอบคนที่ทำไม่ดีแล้วก็มาดีที่หลังก็จะชื่นชมอ่ามีอะไรประมาณ
ใช่ค่ะ
อืม
นี้
แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้เนาะก็ขออนุญาตเจาะไปที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่งละกันเนาะซึ่งอ่าเขาเป็นเด็กเนาะชื่อว่ามอร์แกนตัวละครนี้เนี่ยเขามีความแบบว่าตอนเด็กเนี่ยมีความเพ้อฝันเนาะเพราะว่าอยู่กับคุณพ่อที่ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่อ่าแบบว่าจริงจังกับงานมากเกินไปอะค่ะเขาก็เลยมีความเพ้อฝันถึงแบบเจ้าหญิงมีความจินตนาการที่แบบว่าเป็นเด็กอะเนาะใช่แล้วพอเหมือนเขาไปเจอเจ้าหญิงในชีวิตจริงเขาก็อยากจะให้แบบ
อืม
อยู่กับเขาด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่แล้วพอ ภาคต่อๆมาเนาะก็คือเหมือนเขาโตขึ้นเขาก็เริ่มมีพัฒนาการที่อาจจะดูเปลี่ยนไปจากที่เคยชอบความหวานก็เปลี่ยนเป็นห้าวรู้สึกว่าอ่าความหวานเนี่ยมันแบบมันน่าขยะแขยงอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่รู้
อ๋อมีจุดที่
ใช่ประมาณนั้นใช่ค่ะ
มีอะไรจะโต้เถียงเขาไหมคะแบบ ขิงขิงอะไรเงี้ยแบบ แนวหนังของตัวเองแบบ
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
ของเราตามจุดหลักนะก็เป็น
อืม
romantic comedy หลักๆคือความตลกเรื่องนี้มีความมุกหลากหลายแบบ
อือหือ
อื
อืม
มีสำนวนมีคำที่เป็นคำพูดติดของคนไทยที่ชวนให้แบบชวนขำไปกับ
ม
อื
เนื้อเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มแต่แต่รู้สึกว่าฝั่งนี้ก็ดีนะเอาจริงคือชอบความแบบว่าพ็อปอะไรอย่างงี้ไหมชุดอะไรของเขาอย่างเงี้ยเออมีความแบบ
เวอร์เวอร์อะไรอย่างนี้
เวอร์วังอะไรอย่างงี้ไหมถ้าแบบว่าใครชอบแบบว่าใส่เสื้อผ้าแบบที่ดูแบบเป็นแฟชั่นอะไรอย่างงี้อ่ะก็มีอยู่นะเพราะว่า
อืม อ๋อ
อ่าเขาแบบฉายที่เมืองนิวยอร์กด้วยเนาะอะไรอย่างงี้ก็จะเห็นแบบผู้คนแต่งตัวแฟชั่นก็เยอะอยู่นะในในในเรื่องนั้นนะคะใช่อันนี้ก็ชอบ
โอเคค่ะเราก็มาต่อที่หัวข้อที่สองกันเลยดีกว่าเรื่องไหนเนี่ยนำเสนอความรักที่แบบว่ามีอุปสรรคได้ น่าสนใจมากกว่ากันอืม
อ่ อ่ะเริ่มฝั่งฝั่งนี้กัน
ฝั่งนู้นก่อน
อ่ะฝั่งนู้นก่อน
อ่าให้ฝั่งนี
<laughs> โอเค
้
โอเคก็สำหรับเรื่องนี้เนาะความรักที่เป็นอุปสรรคเนี่ยคือตัวที่เป็นนางเอกเนาะก็คือเขาถูก อ่าแม่มดใจร้ายเนาะที่ชื่อนาริซ่าเนาะผลัก ตกลงมาจากบ่อน้ำมาเจอกับ โรเบิร์ตเนาะก็คือเป็นพ่อพ่อม่ายเนาะที่มีลูกติดอ่ะและซึ่งว่าซึ่งโรเบิร์ตเนี่ยก็คือมีแฟนอยู่แล้วนะก็คือมีแฟนที่ชื่อแนนซี่ใช่แต่ว่าพอมาอยู่กับจีเซลหรือมาเจอกับจีเซลเนี่ยเหมือนว่าเขาเริ่มมีความรักต่อกันนะคะใช่
อ๋อรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้นะ
อ่าใช่ใช่เป็น feel ประมาณนั้นมันก็เลยแบบว่าเอ้ยเรื่องมันจะยังไงต่อไปอะไรอย่างนี้ไงใช่เพราะว่าแบบเฮ้ยคนคนผู้ชายก็มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วผู้หญิงก็คือมาจากนิยายอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบสลับซับซ้อนมีอุปสรรคอ่ะใช่ค่ะก็คือตรงนี้แบบเป็นอุปสรรคแบบ peak เลยใช่
ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวละครอีนาค่ะ
อ่า
อีนาคือโดยมีมีเพชรที่เป็นแฟนเก่าเป็นแฟนเด็กที่เป็นเหมือนเข้ามาตีสนิทอีนาค่ะเพื่อมาหลอกเงินและทีนี้อีนาก็รักเพชรมากเลยจะเลยไปกู้เงินมาแล้วก็โดนเพชรหลอกไปห้าแสนอ่าอันนี้ก็เจ็บไปแล้วอีกหนึ่งทีนี้เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กับพระเอกอย่างทาวเวอร์แล้วร่วมมือกันเพื่อหลอกเพชรจากนั้นทาวเวอร์ก็หักหลังอีนาค่ะ
อืม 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 อื
และหนีไปแล้วทีนี้อีนาก็เจ็บอีกรอบหนึ่งแต่ทาวเวอร์ก็กลับมาอีกรอบค่ะพอเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้
ม อืม
อ๋อ
กับอีนา แล้วอีนาก็เริ่มรู้สึกลังเลว่าควรจะเชื่อใจต่ออีกไหมหลังจากแผนการดำเนินต่อไปมันจะมีจุดพลิกด้านหลังค่ะ หลังๆเรื่องนะว่าจะแบบอีนาจะหักหลังทาวเวอร์ไหมหรือว่าจะไปเข้าข้างเพชรืช่วยเพชรอะไรอย่างนี้ก็เลยมีจุดจบที่แบบ
อ ม อืม
ให้เดากันไปอะไรอย่างนี้
อ่าเออ
อืมก็ทั้งสองเรื่องดูเหมือนจะเป็นแบบความสัมพันธ์แบบสามคนอะไรประมาณนี้แบบซับซ้อนนิดนึงก็
ใช่
มาที่หัวข้อสุดท้ายละเรื่องไหนเนี่ยคิดว่าแบบมันตาตึงใจของผู้ชมเนี่ยได้มากที่สุดมากกว่ากันอืมแบบอาจจะเป็นซีนที่แบบว่าเฮ้ยแบบจำได้เลยแบบถ้าพูดถึงเรื่องนี้มาฉากแบบตาตึงแบบโหซึ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยดีใจมีความสุขเสียใจอะไรประมาณนี้
อะไร อื ม อ่า
อ่ะเริ่มจากที่คุณออมสินก่อนเลยดีกว่า
โอเคฉากที่ตาตึงใจเนาะแล้วก็ประทับใจมากที่สุดเลยนะคือตอนที่อ่ามอร์แกนเนาะคือลูกของโรเบิร์ตเนี่ยได้เขียนต้นไม้ความทรงจำไม่แน่ใจว่าเรียกอย่างนี้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าเท่าที่เราแบบได้ดูอะนะคะก็คือเหมือนเป็นต้นไม้ที่จีเซลที่เป็นนางเอกเนาะกับมอร์แกนที่เป็นลูกของโรเบิร์ตเนี่ยเขาได้ทำด้วยกันเนาะได้เขียนขึ้นมาด้วยกันอ่าแล้วพอถึงจุด peak หนึ่งที่ มอร์แกนกับจีเซลเนี่ยเหมือนเขาเข้าขากันไม่ได้แล้วเพราะว่ามอร์แกนเริ่มห้าวมากขึ้นเริ่มมีความเป็นวัยรุ่นส่วนจีเซลก็คือยังติดความเป็นเจ้าหญิงเขายังร้องเพลงเขายังแบบมีความหวานเหมือนเดิมใช่คือพัฒนาตามแบบลูกไม่ทันนะคะจะว่าอย่างนี้ก็ได้ใช่แล้วเหมือนว่า
อืม
มอมอร์แกนเนี่ยก็คือไม่สนใจแล้วจะฉีกอ่าที่เขาเคยเขียนต้นไม้แห่งรักด้วยกันประมาณเนี้ยค่ะทิ้งไปใช่ซึ่งจีเซลก็แบบว่าใจสลายอยู่นะคือร้องไห้แบบเขาเขาแบบคิดในใจว่าเออทำไมลูกแบบ ถึงกลายเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาอาจจะรู้ไม่ทันโลกอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่คือฉากนี้แอบเศร้าอยู่นะเพราะว่าแบบเขาฉีกกระดาษอันนั้นทิ้งเลยใช่ซึ่งแบบเราแบบก็ติดตามอยู่ว่าเออมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเอาเอามีน้ำตาซึมอยู่นะ <laughs> จริงฉากนี้
ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเลือกเป็นฉากที่อีนาโดนพระเอกทาวเวอร์หลอกค่ะหลอกรอบที่หนึ่งคืออีนารู้สึกเหมือนโดนหักหลังรอบที่สองจากคนที่ตัวเองรักโดยที่เชื่อใจกับอีกฝ่ายมากเกิน
อืม
อืม
ไปและรู้สึก ผิดหวังกับสิ่งที่ทาวเวอร์ทำแล้วจะแสดงให้ถึงว่าฉากเนี้ยนางเอกแสดงได้ดีมากๆเลยค่ะซึ้งกินใจสุดๆจนจังหวะที่ทาวเวอร์เข้ามา แล้วว่าพูดอธิบายเกี่ยวกับนางเอก แล้วนางเอกก็เลยรู้สึกว่าควรจะเชื่อใจหรือไม่ควรจะเชื่อใจดี ซึ่งฉากเนี้ยจะเป็นฉากที่เป็นการพูดคุยระหว่างสองคนที่มันทำให้เรารู้สึกอินไปกับฉากนั้นด้วยค่ะ
อืม อืม อ่า
อ่าใช่
มีอะไรจะขิงกันไหมคะ
ก็สิ่งที่อยากจะขิงก็คือรู้สึกว่าพล็อตเรื่องนี้ค่อนข้างดีกว่าดูมีความแบบซับซ้อนมากกว่าเพราะว่ามีการแบบข้ามภพข้ามชาติอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือแบบอ่าอันนี้ขอขิงนิดนึงว่าคือมันเป็นอ่าแอนิเมชันสองมิติ
อ๋อ
ตอนแรกเป็นภาพที่วาดขึ้นด้วยมือเนาะแล้วพอเหมือนมีไปผสมกับพล็อตเนื้อเรื่องอะค่ะที่ แม่มดใจร้ายเนาะแบบผลักลงไปก็กลายเป็นว่ามาอยู่ในชีวิตจริงอ่ามีการผสมผสานใช่คือเขาผสมผสานแบบ
อ่ามีความน่าสนใจ
อ่าภาพสองมิติอะเนาะที่เป็นการวาดมือกับแบบชีวิตจริงตัวละครจริงๆ
อ่า มีหลากหลายแนวในเรื่องเดียว
ใช่ ใช่คือชอบตรงนี้นะเอาจริงๆแบบแฟนตาซีอย่างเราคือถูกใจมากอ่าบอกเลย
ส่วนสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวที่ถูกใจคนไทยด้วยความคนไทยเป็นคนตลกชอบ
อืม
อ่า
อ๋อ
แนวแบบนี้และด้วยความที่นักแสดงเป็นนักแสดงคนโปรดของคนไทย
ถูก
อย่างณเดชน์กับใบเฟิร์นพิมชนกอะค่ะด้วยความเคมีของสองคนนี้แสดงคู่กัน
อืม อ๋อ
แล้วมันทำให้เราแบบฟินไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
อืม
และที่สำคัญมีมุกตลกมากมายเต็มไปหมดใช่
คนไทยขำฮาแน่นอน
ใช่ค่ะ
อื
แล้วก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีความโปรโมทสถานที่ต่างๆของไทย
ม
ความเป็นไทยอะไรอย่างนี้ให้คนอื่นได้รู้กันอะไรอย่างนี้
อืม
ให้ไปเที่ยวถ่ายรูปตามหนังใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีตัวละครที่เราแบบคอยดูพัฒนาการของแต่ละคนไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วกับการดีเบตนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าสองแนวเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะโดยฝั่งแฟนตาซีนะคะก็จะเป็นแบบว่าเหนือธรรมชาติอ่ะใครที่ชอบแบบโซนแบบเวอร์เวอร์อะไรอย่างนี้ก็ไปดูแนวนี้ได้ส่วนอีกฝั่งเป็น
ใช่
comedy นะคะใครที่แบบว่าชอบแบบฮาฮาปล่อยสมองแบบตลกชอบมุกอะไรอย่างนี้ไปดูฝั่งนี้ได้เลยอ่ะ
ถูกต้อง
เรามาดูความคิดเห็นแขกรับเชิญกันในวันนี้ดีกว่าว่าเป็นไงบ้างอ่ะที่มารายการวันนี้อืม
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงค่ะแบบว่า
ครั้งแรก
เออครั้งแรกเนาะแบบว่าเราไม่เคยแบบถ่ายอะไรอย่างนี้เลยอะเนาะใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าก็
อืม
ดูหนังบ่อยอ่ะเราก็อยากมาลองแบบดีเบตบ้างอะไรอย่างนี้
เผยแพร่แบบ ให้คนอื่นเผื่อไปดูตาม
ใช่ ใช่ก็คือแบบรู้สึก friendly อะ friendly เลยวันนี้คือแบบรู้สึกแบบดีใจมากที่ได้มาดีเบตวันนี้ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วฝั่งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยแล้วด้วยความที่ตัวเองไม่ค่อยพูดเยอะเลยมันแบบ เหมือนเป็นจุดที่ทำให้เราได้ลองอะไรใหม่ๆที่มันดูน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมี
อืม
อืม
ติดๆขัดๆบ้างอะไรอย่างนี้
อืมแต่
ครั้งแรกไม่เป็นไรมีครั้งต่อไปแน่นอน ถ้าจบไปแล้วนะคะกับรายการวันนี้ ถ้าใครชอบแบบว่าคลิปหรือว่าหนังเรื่องไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันได้ตรงนี้
เราตรงตรงนี้อ่าตรงนี้โอเค
โอเค และ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ย เราไปรอชมกันในช่อง RAMUTT Channel แล้วกันค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ ไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เย้
ก็ฟังเข้าใจว่า โอเค
โอเคไฟหนังพร้อมกันนะ เอาดังๆเลย ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการไฟหนัง
ไอ้นะ ทำไมไม่พร้อมกัน
เฮ้ย ลืมติดไมค์เปล่า
เออ
ไปดูกติกากันก่อนเลย โอเค อันนี้ไปตัดนะ
เออไปตัดเอา
โอเค
ขัดทำไมกันเลยขอไอไว้เลย
โอเค โอเค ได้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 
อืมคือแบบว่าเจ็บคอมาก ใครจะเริ่มพูดก่อน
ขวาเยอะ
โอเค ไอไอกันก่อนไอกันก่อนเลย
ใครจะเริ่มพูดก่อน ไอกันเลยไอกันให้จบ กั้นไออยู่นะ
ตัวนี้แบตหมดเหรอ
แบตหมด
อ๋อก็แบตหมดต้องเปิดเปิดปิดปิดอ่ะถึงจะ